สั้น เอฟ ซี เรื่อง โมเดลไม่อยากไปเรียน onsite ตอนเดียวจบจะเป็นไงไปชมกันเลยค่ะ นี่คุณผมไปทำงานก่อนนะไปปลุกลูกๆด้วย โอเคค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ โอเค ผมไปแล้วเดี๋ยวสายค่ะ ไปทำงานดีกว่า ไป เฮ้ย เมื่อไหร่ลูกจะตื่นกันนะ ไปทำกับข้าวให้ก่อน เฮ้ย เพิ่งตีเพิ่งหกโมงอ่ะเนอะ ลูกมากินข้าวได้แล้วลูกมา เฮ้ย ไม่ตื่นอีกกันสองคนนี้ ใต้เตียงอีกแล้ว ตื่นเร็วลูก เร็ว วันนี้ต้องไปโรงเรียนนะ เฮ้ย อีสองคนนี้ก็ปลุกยากปลุกเย็น ตื่น งั้นอดค่าขนมนะ ผมตื่นแล้วครับ หนูก็ตื่นแล้วเหมือนกันค่ะ แหม พอบอกว่าอดค่าขนมนะ เฮ้ย ไปเรียนไป ผมไม่อยากไปโรงเรียนเลยอะ หนูก็เหมือนกัน หนูไม่อยากไปโรงเรียน ไป เฮ้ย ไปเรียนออนไลน์ ก็ไม่อยากเรียนออนไลน์ พอโรงเรียนเปิด ก็ไม่อยากไปโรงเรียน เฮ้ย อะไรกันเนี่ย แม่จะทำยังไงกับพวกเธอดีเนี่ยฮะ โอ้แม่ก็แค่นี้เองอ่ะ จะไปเครียดอะไรอ่ะ ไปโรงเรียน จะปลุกอะไรอ่ะ ก็ตีห้าเองอ่ะ บ้าโรงเรียนอยู่ไกล ไปอาบน้ำโมงสิบห้าโรงเรียนจะมารับแล้วเนี่ยต้องกินข้าวอีก นี่ตีห้าครึ่งแล้ว ไปกินข้าวแล้วไปอาบน้ำ ไม่เอา เดี๋ยวไม่ทันรถโรงเรียน เดี๋ยวสายอีก วันเปิดเทอมมันแรกแล้วเนี่ย ไป ก็ได้เดินไปอาบน้ำเร็วพี่ เฮ้ย แหม่อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย ดูทีวีดีกว่า ไม่อยากเรียนออนไลน์เลยเนอะ อืม นั่นสิ พี่จะดูช่องไหนอะ จะดูช่องเกมซากุระหรือ Roblox โอเค ได้ ฉันชอบมากเลยนะช่องเนี้ย ชอบสุดๆในโลกเลย เปิดก่อน ชึบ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  เปิดแล้วอะดูไป วันนี้ล้างหน้าแปรงฟันดีกว่า ดูไปนะพี่นะ อาบน้ำดีกว่า แต่ไม่อยากไปเรียนเลย จะหกโมงแล้วนี่ โอ้โห เกิน ดีมากจ้ะ โอ้ย ไม่อยากไปเรียนเลยอะต้องใส่ชุดนักเรียนนี่ เสร็จแล้วค่ะ อืม ไป เร็ว รถโรงเรียนใกล้มาแล้ว รถไม่ทันรถโรงเรียนแล้วโมเดลไป โอ้โห รถโรงเรียนไปซะเร็วอ่ะ นั่นไง นั่นไง แม่บอกแล้ว โอ้รถโรงเรียนอะไรอ่ะต้องเดินไปเรียนอีกแล้ว เหนื่อยชะมัดเลยเนอะ จริงพี่ จักรยานก็มีแค่อันเดียวอ่ะ อืม ต้องเดินไปเรียนอีกแล้วเหรอ ไกลก็ไกล เฮ้ย ทำไงดี จุ้ยลืมกระเป๋าไปเอากระเป๋าก่อน โอ้ยวันนี้เป็นวันอะไรกันเนี่ย วันเปิดเทอมคือวันอะไร เฮ้ย ฉันเหนื่อยเหลือเกิน เฮ้ย เหนื่อย เอามาไหมลืมกระเป๋าครับ อยู่ไหนอะ เออ เธอเก็บไว้ไหน ฉันเก็บไว้ใต้เก๊ะของเธอไม่ใช่เหรอ เตะเก๊ะใครเตะเก๊ะมัน อุ้ยฉันเจอแล้ว แล้วไปเธอหยิบเลย โอเค ฉันดูก่อนนะว่าฉันมีไหม ชึบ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  ชึบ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  เจอแล้ว ไปพี่ ไปเรียนกัน โอ้ย จะช้าจะสายอยู่แล้ว เรียนเจ็ดโมง สิบหกโอ้โห ทันไหมเนี่ย เฮ้ย เหนื่อยใจจริงๆ เฮ้ย สวัสดียามเช้าจ้ะหนู โอ้ ตื่นละเช้าเลยนะ เปล่าค่ะโรงเรียนหนูเปิดเร็ว จริงๆแม่ปลุกตั้งแต่ตีห้าแล้ว เฮ้ย เหนื่อยชะมัด โรงเรียนก็ไม่ไกลนะรั้วตรงนั้นก็ถึงโรงเรียนละ เฮ้ยเราเรียนกับพี่ชั้นปไหนไม่รู้ มไหนไม่รู้ค่ะคุณครูอะ ให้แบบ เด็กๆอะให้เรามาเรียนแบบเยอะได้ เพราะว่าเราอะเก่ง เรียนตั้งมชั้นมหนึ่งทับหนึ่งเนี่ย ไหนดูหน่อย ดูรถไม่มาใช่ไหมไปพี่ ตามมาเร็ว ถึงโรงเรียนแล้ว โรงเรียนจะมาแล้ว โอเค อาจารย์สวัสดีค่ะโอเคโอเคสวัสดีโอ้โหพี่ๆมากันเต็มเลยวันเปิดเทอมเหมือนเนอะ เฮ้ย เหนื่อยจังเลย เหนื่อยอะพี่หนูไม่อยากมาเรียนอีกต่อไปแหละ โอ้ ไหนห้องเรียนเรา นี่ของเกะของฉัน หนึ่งทับสองอันนี้หนึ่งทับสอง ไหน นี่ของเกะหนึ่งทับหนึ่ง โอเคเก็บกระเป๋าเก็บใน ห้องดีกว่าไปเรียนเร็วจนกว่าที่คุณครูจะมาโอ้โห เหนื่อยชะมัดไม่อยากมาเรียนแล้วว่ะ พี่ๆหนูมาแล้ว มาสายนะเราเนี่ยฮะ ไม่ได้มาสายนะตื่นสาย นั่งพี่นั่งนั่ง นั่งเด็ นั่งไหนอะเรา พี่พี่แปลกๆไหมทำไมกระเป๋าเบา เออจริงกระเป๋าเบามาก ปกติจะมีกระติกน้ำดินสอเฮ้ย เฮ้ยทำไมพี่ไม่มีกระเป๋าแล้วดินสอขอยืมน้องได้ไหมหนูก็ไม่มีเหมือนกัน เฮ้ย จะทำยังไงดีล่ะ เออขอพี่พี่พี่อะไร ขอยืมหน่อยขอยืมดินสอหน่อย พี่มีอยู่แท่งเดียว เอา พี่เน็กขอยืมดินสอหน่อย เอา ทำไมพี่มีแต่ปากกาโอ้โห ไม่มีใครมีเลยเหรอ ถามหัวหน้าห้องก็ได้ พี่มีไหม พี่มีดินสอกดหนูไม่ใช่ดินสอกดหรอกโอ๊ย อะไรกันเนี่ย พี่มันไม่มีคนแบบมีดินสอเลยอะคนนี้ก็มีแค่แท่งเดียวขอยืมแป๊บนึงขอจดการบ้านก่อน พี่บอกว่ามีแค่แท่งเดียวไงน้องไม่รู้เรื่องหรอ ได้ขอเพื่อนพี่ไปมีตั้งหกแท่ง พี่ขอหน่อยอ่ะพี่ไม่ให้หรอกนะ โอ๊ยไม่ให้ทุกคนเลยเหรอ เหนื่อยอ่ะ เฮ้ย สวยแล้วลืมกระติกน้ำก็หายก็ก็หาย จะทำไงดีล่ะน้ำโค้กอ่ะก็กินไม่ได้ แพงก็แพงลืมเงินก็ลืมเงิน โอ๊ยทำไงดียังไงต้องซื้อข้าวที่โรงเรียนอีก โอ๊ยไม่น่าเลย ไม่น่าตื่นสายเลยอะ ไอ้ครูมาแล้วครูมาแล้วทุกคน นี่นักเรียน หยิบหนังสือ หรือ iPad โทรศัพท์มาจด ถ้าไม่มี เดี๋ยวเจอดี จะโดนเปียะ เพราะคุณครูบอกมันนานแล้วเข้าใจไหมนักเรียน ทำไงเนี่ยพี่เราต้องสวยแน่ นี่ ไหนบอกว่าต้องเอาหนังสือมา คนเขามีหนังสือกันเพียบเลยอะเราไม่มีอะทำไงดีฮะ พี่พี่ทำไงดี ไหนพี่ขอเปิดกระเป๋าเฮ้ยไม่มีอะไรเลยอะ โอเค ไหน สองคนนั้นอะอยู่ข้างหลังอะ เป็นเด็กๆอะ เอาหนังสือมาไหมจ๊ะลูก ถ้าบอกนี่เดีย อ่ะอ่ะเอามาค่ะทำไมไม่เอามาจด ทำไงดีอะพี่ทำไงอะ ไหนอย่าบอกว่าลืมนะ เออเออเออไม่หนูหนู หนูไม่ได้ลืมค่ะ แล้วอยู่ไหน มีมีสมุดหลังห้องไหมเอ้ยมีอยู่เล่มนึงพี่มีอยู่เล่มนึงขอนะมีค่ะมี ไหน ไอ้ ตัวหาแบบนะคะ หาในกระเป๋าก่อน ชิบชิบชิบ ไหนดูหน่อย เดี๋ยวแล้วค่ะโอเคเก่ง โอ้ยเอาชีวิตรอดคนเดียวเลยนะโมเดล แล้วของชาย เวทนัสสินล่ะ หาก่อน มีอยู่อันเดียวพี่เฮ้ยจริงเหรอ มีอันนี้มีอันนึง มีครับมีครับมีครับไหน แป๊บนะครับผมหาก่อน ชึบชึบชึบ นี่ครับโอเคเก่งมาก โอเคต่อไป อาจจดตามที่ครูบอก ชึบชึบจดเร็วจด พรุ่งนี้เราจะมาเรียนกันโอเคไหม โอเคครับ จดจดจด เฮ้ย ต่อไป เออเตรียมเรียนของวิชาคุณครูจิวลี่นะ ค่ะครับ คุณครูจิวลี่ก็ลืมเอาหนังสือมาเหมือนกันนะ จริง จริงๆหนังสือมีตั้งเยอะดูมีตั้งหลายวิชาซุบซิบซุบซิบอะไรกันฮะคุณครูจะไปแล้วรอให้พวกเธอจดเสร็จเนี่ย ค่ะครับค่ะ โอเค เร็วรีบจด โอเคเหลืออีกไม่กี่วิแล้วคุณครูจะไปละ เหลืออีกไม่กี่นาทีละ อีกนาทีเดียวละ อ่ะรีบจด คุณครูไปละบ๊ายบาย โอ้ย กว่าจะเรียนเสร็จเนาะ เฮ้ย ไปพักเที่ยงกันเถอะ คุณครูจิวลี่พักเสร็จก็คุณครูจิวลี่เลย โอ้ย มาดูน้ำก่อนนะ โอ้มีแต่แพงๆไม่มีฟรีเลยนะเธอ จริงพี่จะกินน้ำอะไรล่ะ ก็หิวมากเลยลืมมากระติกน้ำก็ลืมมา เออที่โรงเรียนก็ซื้อแพงอ่ะ จริงหาขวดน้ำในกดในถังขยะไหมเออเออพี่ความคิดดีพี่ เฮ้ยเจอแล้วอันหนึ่งแล้วอร่อยมากๆเลยณ ตอนเย็น อาจารย์บอกว่าให้ยืมสกูตเตอร์ของอาจารย์ไปได้โอเคโอเคไป โอ้โหสกูตเตอร์อาจารย์เยอะนะเนี่ยจริงเยอะมาก พี่เอาอันนู้นนะเดี๋ยวหนูเอาอันนี้ โอเคมีตั้งหลายคันนะ ใช่คุณครูอาจารย์บอกว่าพรุ่งนี้ค่อยเอามาคืน โอเคโอเค ไป เร็ว ขึ้นมาพี่ตามมา เราไปกันเถอะ โอเคขับเป็นปะเราอะมาแข่งกันไหม มาเด้หนูขับเป็นหนูเคยไปเรียน โอ้ เธอทรงตัวเป็นเปล่า เป็นเด้ ขี่จักรยานสองล้อก็เป็นย่ะ เล่นสเก็ตบอร์ดก็เป็นย่ะ พี่เล่นไม่เป็นคนเดียวนี่ เปล่าพี่เล่นเป็นแค่สกูตเตอร์แล้วก็ เออจักรยานพี่เล่นสเก็ตบอร์ดไม่เป็น แต่พี่เล่นเซิร์ฟสเก็ตเป็นเอางงงง เอาผิดบ้านผิดบ้าน อันนี้บ้านนะนะ น้าสวย <laughs> บ้านน้าสวย โอเค เอาป้าป้าป้าเคที่ วิ่งออกกำลังกายนานมากเลยนั้นเนี่ย เฮ้ยมา ลงแล้วพี่โอเค ไป มาแล้วค่ะแม่ โอเค เก่งกันจัง เฮ้ย ตอนเนี้ยตอนเย็นน่ะเราไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วเตรียมกระเป๋าใหม่กันเถอะเราจะได้ลืมไม่ลืมไง โอเค รีบเตรียมกระเป๋าเร็วพรุ่งนี้จะได้ตื่นเร็วๆ โอเค พี่จะเอาหนังสือเรียนวิชา คุณครู คุณครู กัญชามานะ อ่ะ สีแดงเริ่มสีแดง แล้วก็เก็บใส่กระเป๋าเลย ชึบ อ่ะ ของเธอ เรียนกัญชาเหมือนกัน เธอก็เก็บใส่กระเป๋า โอเค โอเค ชึบ เก็บเอากัญชาขึ้นมา เก็บใส่กระเป๋า เอาใส่ไปบอกแม่ว่า ไปชงกระติก ไปล้างกระติกน้ำ แม่ไปล้างกระติกน้ำให้พวกหนูสองคนหน่อย โอเคจ้ะโอเค ไป เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันไหมเอ่ย ทุกคนอย่าลืมเตรียมกระเป๋าและอย่านอนดึกนะคะ เพราะเราเปิดพวกเราเปิดเทอมแล้ว โอเคหรือเปล่า อ่ะ ส่วนเราก็เปิดเทอมแล้วเหมือนกัน เรารีบกลับมา เพราะมาทำคลิปให้ทุกคนดูเลยนะ โอเคค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะ เฮ้ย เตรียมเสร็จแล้วไปนอนกันเถอะพี่ พรุ่งนี้จะได้ตื่นไม่สาย โอเค บ๊ายบายจ้า